พลเอกบุญสร้างเนียมประดิษฐ์ นายกสภาวิทยาลัยสันตพล เดินทางมาเป็นประธานในพิธีประสาทปริญญาบัตร ประกาศนียบัตรบัณฑิต และเหรียญรางวัล แก่บัณฑิตที่สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีอาจารย์กนิกานันทโพธิเดช คณะผู้บริหาร คณาจารย์ บัณฑิต และนักศึกษาวิทยาลัยสันตพลให้การต้อนรับ วิทยาลัยสันตพลได้ดำเนินการจัดการเรียนการสอนครบ ยี่สิบเจ็ด ปี จัดการเรียนการสอนในระดับปริญญาตรีจำนวน เก้า หลักสูตร ระดับประกาศนียบัตรบัณฑิตจำนวน หนึ่ง หลักสูตร และระดับปริญญาโทจำนวน หนึ่ง หลักสูตร มีจำนวนนักศึกษาทั้งสิ้น หนึ่งพันสี่ร้อยสิบสอง คน วิทยาลัยสันตพลได้สนับสนุนทุนการศึกษาประเภททุนเรียนฟรีตลอดหลักสูตร ทุนการศึกษาอุดหนุนค่าเล่าเรียน และทุนการศึกษาประเภทสนับสนุนอุปกรณ์การเรียน คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก และ ไอแพด ให้กับนักศึกษาระดับปริญญาตรี รวมทั้งส่งเสริมการศึกษานอกห้องเรียน ในโครงการทัศนศึกษาทั้งในและต่างประเทศอย่างต่อเนื่อง และเพื่อพัฒนาศักยภาพนักศึกษา วิทยาลัยสันตพล ได้จัดทำแผนยุทธศาสตร์ การพัฒนาที่มุ่งเน้นการผลิตบัณฑิตที่มีคุณภาพ และมุ่งมั่นสร้างความเชื่อมั่น และความน่าเชื่อถือภายใต้ยุทธศาสตร์หลัก พลังการศึกษา พลังสันตพล จุดเริ่มต้นของความมั่นคง มีความมั่นคงกับการเป็นสถาบันอุดมศึกษาที่สร้างบัณฑิตคุณภาพ การเป็นสถาบันอุดมศึกษาที่เป็นต้นแบบขององค์กรแห่งความสุข และเป็นสถาบันอุดมศึกษาที่เชื่อมโยงกับท้องถิ่น ตลอดระยะเวลา ยี่สิบเจ็ด ปีที่ผ่านมา วิทยาลัยสันตพลมีผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาตรี ระดับประกาศนียบัตรบัณฑิต และระดับปริญญาโท จำนวนทั้งสิ้น แปดพันแปดร้อยสิบเก้า คน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีผู้สำเร็จการศึกษารวม สี่ร้อยยี่สิบสอง คน ประกอบด้วย ปริญญาบัณฑิต สองร้อยสิบ คน ประกาศนียบัตรบัณฑิต หนึ่งร้อยแปดสิบหก คน และมหาบัณฑิต ยี่สิบหก คน ภายหลังจากพิธีประสาทปริญญาบัตรเรียบร้อยแล้ว อาจารย์กนิกานันทโพธิเดช อธิการบดี และคณาจารย์ได้มอบของขวัญเซอร์ไพรส์เพื่อเฉลิมฉลองวันแห่งความสำเร็จของบัณฑิตใหม่ทุกคน ท่ามกลางความประทับใจของผู้ปกครอง เพื่อนพ้องและญาติมิตร ที่เดินทางมาร่วมแสดงความยินดีกับบัณฑิตใหม่อย่างอบอุ่น โดยมีน้องๆศิษย์ปัจจุบันร่วมบูมวิทยาลัยสันตพล เป็นการส่งต่อกำลังใจก้าวสู่สังคมของการทำงาน หลังจากได้บ่มเพาะความรู้ภายในรั้วสถาบันวิทยาลัยสันตพล จวบจนจบการศึกษาในวันนี้ ขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตใหม่ทุกคนด้วยครับ